อ่าประเทศนี้มาเบิ่งราคาประหยัดย่อมเยามันแม่ลูกบ่ บ่
พี่กับน้อง พี่กับน้อง
หมื่นสิบห้าร้อย
เออ
ราคาหมื่นสิบห้าร้อยครับเอา
อืม
ถือตัวละประมาณห้าพันห้าพันนิดๆเนาะ
เออ
ห้าพันนิดๆหมื่นสิบห้าร้อย สองตัวตัวละห้าพันกว่าๆหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทตัวละ ห้าห้าพันก็อีกน้อยๆเด้อไปบอกว่าเองพี่น้องครับ
อ่า
ใส่อีกตัวใดอีก
ตัวนี้สิบห้าร้อยคือกันนี่ตัวเดียว
ตัวนี้ก็สิบห้าร้อยแต่ตัวนี้มันแน่นเนาะ เออมันมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันเนื้อแล้วตัวนี้เนาะ เนาะแข็งปักๆเลยเลย สีแนวนี้มันสีอย่างเกิดเนี่ยสีจำปาบ่
เขาให้หมื่นห้าร้อย
ขาดมันอยู่ห้าร้อย
เออ
เอาเหรียญโทรศัพท์มาใส่ก่อนเร็ว เอาเหรียญเบอร์มาก่อน ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
สองสามศูนย์หก
สองสามศูนย์หก
เออ
หมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้ก็หมื่นสิบห้าร้อยคู่นี้
เออ
แต่ตัวนี้ได้สองตัวเด้
เออ
เนาะ โทรมาเบอร์เมื่อกี้พี่น้องครับเมื่อละ
ให้เขาเลือกเอาบ่เนี่ย
เมื่อละบ่เบอร์เมื่อละบ่งัว มีเท่านี้
เออยังเหลือตัว
มาจากบ้านใดพอ
คุณแล้วสุรินทร์คุณแล้ว
สุรินทร์บ่ ตัวนี้ผมทายไปแล้วแต่หูราคามันแต่แม่มันจอย
อืม
ลูกมันงามอยู่ ตัวนี้แม่มันเพิ่นเพิ่นยังห้องรัก เพิ่นห้องรักเก้าพันเนาะ เออยี แม่มันจอยพี่น้องเพิ่นห้องเก้าพัน
เติมน้ำมันพี่ครับ เติมน้ำมันรถพ่วง อีหลีเด้อเปล่าผม
<coughs> ย่างขึ้นมาเถอะ เสียพง งัวอ้วนเหลือหลายเนาะ งัวอ้วนเหลือหลายเนาะ
ครับเวียดนามซื้อ
เหลือหลายเพราะว่ามันซื้อเต็มคอก
เต็มแล้ว
มันซื้อเต็มคอกแล้วใช้อยู่ใช้งัวพอซื้อตัวไหนเนี่ย
นี่ตัวนี้
อันไหนหลายไปไหน
เป็นให้หมื่นหนึ่ง
ให้หมื่นเดียวบ่มีมีตัวทั้งหมด
มีสามขายไปแล้ว
ขายไปสองแล้ว พี่น้องตัวนี้หมื่นหมื่นเดียวเด้อ นี่ตัวละหมื่นซ้ำนี่ครับ ตัวละหมื่น เวียดมันบ่ซื้อเนาะมันหน่อยเนาะ
ว่ามัน
มันหน่อยไปเนาะ
อืมมัน
มันต้องให้คนคนทางภาคกลางพวก
ภาคของเราแล้วไปซื้อไปขุนไป
แต่ แต่แต่ภาคภาคกลางมันเต็มคอกเลยเด้ผมไปเบิ่งกันล่ะ หมื่นเดียวพี่น้องครับนี่ เรียกโทรศัพท์มา
บ่ครับอ้ายบ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มี
ตัวละหมื่นเดียวเอาแต่บัดนี้ถ้ามันตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงมันมันสิตีเด้ ตีว่ามันสีบ่แดงกันวะ
ครับ
มันเป็นแนวนี้พวกนี้มันสิ เอาไปเลี้ยงต่อพี่น้องเอาเอาซ้ำนี่เอาไปต่อผู้ใดมีก็
ต่อยอด
ซ้ำนี่ไปต่อไอ้เราบ่มีโทรศัพท์ให้ หมดแล้วพี่น้องเงียบไปได้นี่ เนาะเบาบ้างล่ะ
ครับ มันซื้อไว้หลายแล้ว
เบาบ้างแล้วมัน ซื้อไปหลายเต็มเต็มรถเต็มรถ
ไปเก็บเมื่อวานตั้งแต่บ่ายสอง
สองคันเลยเนาะ
อุ้ยหลายแฮงเป็นพันตัว
มันไปเลยเนาะ
ไปแล้ว
เออมันก็ออกดานดานออกได้
เอาแล้ว
ตามหลังมันซื้อปลอมซื้อ กินแล้วไปได้
ไปค้าข้าวหลาม บางข้าวหลามบางละบางละสามบางห้าสิบเพิ่นบ่
โอ้ยเขาซื้อให้เรา
เนาะ อีหยังนี่แมงกินูน
ถั่วต้ม
โอ้ถั่วต้ม
ถั่วบ้านเฮาถั่วลิสงจ้ะ
ถั่วถั่วลิสง